สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นที่ท่านนายกเศรษฐาเดินทางไปเยือนฝรั่งเศส
อืม
อิตาลี แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือที่ประเทศอิตาลีนะครับ
อืม
ซึ่งท่านนายกเศรษฐาได้ไปพบปะไปพูดคุยอย่างใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีของอิตาลีนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้า มีความชัดเจนหลายประเด็น
ครับ
ในการที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันนะครับ ข้อหนึ่งก็คือการยกเว้นการตรวจลงตาเข้าเขตเชงเก้นนะครับ ซึ่งนายกอิตาลีรับปากและชื่นชมคนไทยที่มาเที่ยวอิตาลีไม่มีปัญหาเรื่องการหลบหนีหรือก่อปัญหานะครับ นายกเศรษฐาก็ได้หยิบยกตัวอย่างการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นที่มีความสะดวกมากขึ้นทำให้มีการลงทุนและการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนสูงมาก ขณะที่การขอวีซ่าเชงเก้นต้องใช้ระยะเวลานาน ซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องการอำนวยความสะดวกให้การค้าขายระหว่างสหภาพยุโรปกับประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ และนายกอิตาลีก็รับปากไปผลักดันให้ รวมถึงประธานาธิบดีฝรั่งเศส และนายกเยอรมันรวมเป็น 3 ประเทศใหญ่ ซึ่งให้คำมั่นสัญญาว่าจะพยายามทำอย่างเต็มที่ 2. ความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA ไทยสหภาพยุโรปนะครับ นายกอิตาลีเห็นความสำคัญและรับปากที่จะช่วยดูแล เพราะถ้าหากภาคเอกชนอิตาลีต้องการไปลงทุนเพื่อขยายฐานการผลิตที่ไทย เพื่อทำให้สินค้าเข้าถึงตลาดทั่วโลก เรื่อง FTA ก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
3เนี่ยเรื่องความมั่นคงนะครับ ทั้งเรื่องการซื้ออาวุธและการพัฒนากองทัพร่วมกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นายกได้ให้ผู้ช่วย ทูตทหารประสานงานกับฝ่ายความมั่นคงของอิตาลี ไม่เฉพาะเรื่องการซื้ออาวุธ แต่รวมถึงการพัฒนาระบบในการฝึกซ้อมและเทคโนโลยีต่างๆ 4. อุตสาหกรรมการออกแบบและแฟชั่นโหอันนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะเพราะว่าประเทศไทยเรากำลังผลักดันซอฟต์พาวเวอร์
ครับ อา
อิตาลีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจ้าระดับต้นๆของโลก
เมืองแฟชั่น
ในเรื่องของแฟชั่น
ครับ
นะครับ อิตาลีเนี่ยมีศักยภาพมากนะครับ นายกต้องการให้มีการแลกเปลี่ยนการจัดนิทรรศการนักเรียนและผู้เชี่ยวชาญนะครับ โดยนายกได้ยกตัวอย่างภาคเอกชนที่ไปพบหารือนะครับ ก็เรียกว่าไปยักษ์ใหญ่
อืม
แฟชั่นระดับโลกที่ท่านนายกเนี่ยไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนไปศึกษาดูงาน
ครับ
และก็จะนำมาต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับคนไทยนะครับ
อืม
5. ด้านพลังงาน อิตาลีสนใจเรื่องพลังงานสะอาด และการค้นหาแหล่งก๊าซธรรมชาติ 6 ด้านแรงงาน อิตาลีมีความต้องการแรงงาน โดยเฉพาะฤดูที่เก็บเกี่ยวการเกษตร อยากสนับสนุนให้แรงงานเกษตรไทยเข้ามาทำงานที่อิตาลี ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการแรงงานไทยที่เป็นแรงงานที่มีคุณภาพทางด้านเกษตร และรายได้สูงมาก ถือเป็นอีกทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าในปี 67 เนี่ยรัฐบาลไทยก็ตั้งเป้าที่จะส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศ 100,000 อัตรา
ครับ
ตอนนี้ส่งไปแล้ว 50,000 กว่าอัตรานะครับ และอิตาลีก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ที่จะให้พี่น้องคนไทยไปทำงานด้านการเกษตร ซึ่งคนไทยเราเนี่ยมีความเก่งในเรื่องนี้ และเขาบอกว่ารายได้สูงมาก
ใช่ ครับ
นะครับ ส่วนในเรื่องของการเปิดเที่ยวบินกรุงเทพมิลานนะครับ และกรุงเทพโรม ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้จะมีการเปิดเที่ยวบินระหว่างกรุงเทพมิลาน และช่วงฤดูหนาวจะมีการเปิดเที่ยวบินกรุงเทพโรมนะครับ ถือเป็นการเชื่อมโยงที่ดีและเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งคาดว่าสายการบินแห่งชาติของอิตาลีก็น่าจะสนใจในเรื่องนี้นะครับ รวมถึงเรื่องแลนด์บริดจ์
ครับ
นะครับ ซึ่งนายกก็มีการพูดคุยกับท่านนายกของอิตาลีนะครับ รวมถึงการขยายสนามบิน อิตาลีเนี่ยมีเทคโนโลยีที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาได้นะครับ ซึ่งนายกอิตาลีก็ให้ความสนใจ และนายกเศรษฐาเนี่ยก็เชิญนายกอิตาลีมาเยือนประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าถ้าเป็นไปตามที่กำหนดไว้ก็น่าจะเป็นช่วงต้นปี 68 แล้วก็จะมาเยือนภูเก็ตด้วย
อา ครับ
ก็มาดูในเรื่องของการท่องเที่ยวการพัฒนาครบถ้วนเลย เรียกว่าจะมาช่วยต่อยอดในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับไทยและอิตาลีครับ
อืม ครับ ไปแล้วนะครับกับเรื่องของการเจรจาทางด้านต่างประเทศเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศเหมือนกันแล้วก็ลุ้นด้วยนะครับว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยอนาคตจะมีข่าวดีหรือเปล่า
ผมอยากดูมากเลยรายการเนี้ยอยากดูจริงๆ
<laughs> ครับเพราะว่าล่าสุดนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะดึง Formula One นะครับมาแข่งในประเทศไทยเพราะว่าจะเป็นโอกาสในการจ้างงานสร้างรายได้และความรู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัด Formula One ด้วยนะครับโดยท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับก็ได้พบปะหารือนะครับผ่านทางการประชุมทางไกลแบบออนไลน์กับทางท่าน CEO บริษัท Formula One Group นะครับทั้งนี้เนี่ยผู้บริหารของทางด้าน Formula One เนี่ยก็ได้แสดงความสนใจในประเทศไทยนะครับแล้วก็หารือถึงรายละเอียดต่างๆนะครับที่จะเป็นไปได้ของสถานที่ในการจัด Street Race นั่นเองครับกระทั่งเนี่ยทาง CEO ของ Formula One นะครับได้มีการเดินทางมาที่ประเทศไทยด้วย
อืม
เพื่อที่จะมาหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยมีสาระสำคัญเนี่ยสรุปเป็นใจความสำคัญหลักๆ 3 เรื่องนั่นเองครับเรื่องแรกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็หวังว่าการเดินทางมาเยือนของ CEO บริษัท Formula One Group ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการเดินทางมาเพื่อที่จะสำรวจสถานที่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการขยายการจัด Formula One ในประเทศไทยนะครับก็จะทำให้ทางบริษัทเนี่ยได้รับข้อมูลเชิงลึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสำรวจศึกษาเส้นทางนะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่เลยครับส่วนข้อที่2ครับทางด้านของ CEO ของFormula One เนี่ยก็ระบุว่า มีความหวังด้วยนะว่า
อืม
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับช่วยกันบรรลุเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้และเชื่อว่าการทำงานร่วมกันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีทางด้านของเศรษฐกิจชุมชนรวมถึงเยาวชนด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยสังเกตว่าเยาวชนเนี่ยก็มีความสนใจในกีฬา Formula One
ครับ
การแข่งขันรถ
อืม
นะกันมากขึ้นเนี่ยนะครับส่วนข้อที่3นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Formula One ครับที่กรุงเทพเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อสร้างโอกาสขยายศักยภาพของประเทศในการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติครับและพร้อมนะครับที่จะร่วมศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำงานร่วมกันไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ และถ้าหากว่าการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยสำเร็จ
ครับ
และถ้าหากว่าทาง Formula One เนี่ยเขาตกลงอยากจะมาจัดงานที่ประเทศไทยนะครับอันนี้เนี่ยถือได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีได้รับประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าผู้คนจำนวนมากนะครับจากทุกมุมโลกเนี่ยก็จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยครับซึ่งก็จะส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับงานบริการต่างๆร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวการคมนาคมขนส่งครับรวมไปถึงก็จะได้รับประโยชน์อื่นๆอย่างเต็มที่เลย
อืม ครับ คือเขาจะมาซื้อของไทยมากินของไทย
อืม ครับ
มาเกิดเม็ดเงินเนี่ยเขาบอกว่าคนจะมาเมืองไทยเนี่ยเป็นแสนคนนะ
ครับ
ถ้ามีการจัดการแข่งขันนะ
อืม
ก็เทียบข้อมูลที่ไปจัดในประเทศต่างๆและเรียกว่าสร้างเม็ดเงินรวมถึงเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยให้ได้รู้จักในสายตาชาวโลกไปอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
นะครับล่าสุดนายกก็ไปดูสนามจริงมาที่อิตาลีแล้วก็เรียกว่าใกล้ความจริงมากขึ้น
อา ครับ อา
นะครับซึ่งในเรื่องนี้แน่นอน ผมเนี่ยอยากดูคือเคยดูแต่ในทีวีในต่างประเทศนะ
ครับ
ถ้ามาจัดในเมืองไทยผมว่าโอ้โหเนี่ย น่าจะคึกคัก
อืม
อย่างแน่นอนก็เดี๋ยวยังไงติดตามความคืบหน้ากันเป็นระยะระยะในเรื่องนี้นะครับไปดูในเรื่องของข้าวนะครับหลังจากมีการ
ครับ
เรียกว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันมา
ครับ
ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้นำข้าวจากโกดัง
อา ครับ
ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนำไป ให้ตรวจสอบว่าข้าวที่เก็บไว้ 10 ปี ตกลงแล้วดีไม่ดียังไงนะครับล่าสุดเนี่ยผลตรวจออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่พบสารพิษตกค้างไม่พบสารพิษจากเชื้อรา
อืม
และยังมีคุณค่าทางโภชนาการไม่แตกต่างจากข้าวสารที่จำหน่ายในท้องตลาดนะครับแต่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเกินข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับก็สิ่งแปลกปลอมเนี่ยอาจจะเป็นพวกมอดหรือแมลงซึ่งอันนี้เขาบอกว่าไม่มีปัญหา
อืม ครับ
ถ้ามีกระบวนการเอามอดเอาแมลงออกนะก็สามารถนำข้าวไปบริโภคได้อย่างปลอดภัย
อืม
ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกาย
ครับ
อันนี้เป็นการยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
นะครับเพราะว่าเขานำตัวอย่างข้าวจากกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ที่บอกว่าเป็นข้าวที่เก็บไว้ในโกดังเป็น10 ปี
อืม
จากโครงการของรัฐบาลนะครับก็หลักๆเนี่ยก็มีการตรวจสอบ3ด้าน
ครับ
ด้านกายภาพสิ่งแวดล้อมนะครับดูลักษณะสีกลิ่นของเมล็ดและสิ่งแปลกปลอมนะครับซึ่งผลการตรวจนะครับพบว่าเม็ดข้าวทั้งเมล็ดเป็นสีเหลืองมีกลิ่นอับ และพบมอดมีชีวิตและชิ้นส่วนแมลงซึ่งอันนี้ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดคุณลักษณะตามเฉพาะมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ2ด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่พบสารพิษและไม่พบเชื้อราที่เป็นอันตรายนะครับเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความปลอดภัยและข้อ3ด้านโภชนาการนะครับก็บอกว่ามีโภชนาการคุณค่าทางอาหารไม่แตกต่างจากข้าวสารที่จำหน่ายในท้องตลาดนะครับทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันยังมีอยู่
ครับ
นะครับทีนี้ในเรื่องของมอดแมลงที่บอกว่าเกินข้อกำหนดเนี่ยนะครับทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าเมื่อนำไปทำความสะอาดเอามอดเอาแมลงเอาฝุ่นออกให้หมดก็กินได้
ครับ
นะครับก็เรียกว่าโดยสรุปก็คือยังเป็นข้าวที่มีมาตรฐานอยู่
อืม
และเดี๋ยว เร็วๆนี้ตามกระบวนการขั้นตอนก็จะเปิดประมูล
ครับ
เพื่อให้นำไปจำหน่ายก็แล้วแต่ว่าอาจจะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศนำมาประมูลนำข้าวไปจำหน่ายตามขั้นตอนต่อไปแต่ยืนยันล่าสุดว่าไม่พบสารพิษ
อืม
ไม่พบเชื้อรา
ครับ
และมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับข้าวจากกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งเก็บไว้10 ปีในโกดัง
อืม เอ๊ะจริงๆแล้วครับพี่ต้นตัวมอดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายเนาะเพราะว่าผมสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยที่ผมทานข้าวก็จะมีมอดผสมมาอันนี้หุงเอง
ครับ ที่บ้านเรานะ
อา
ใช่
บางทีก็เราก็เผลอทานไปก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับร่างกายใช่ใช่ครับ
ตัวดำๆใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติมันอยู่ในข้าวสารเรา
อืม
เราก็เวลาไปซาวข้าวมันก็จะลอยออกถูกไหมเกาออกได้แต่เนี้ยถ้าก่อนนำมาประมูลเขาต้องไปเอากระบวนการเอามอดเอาแมลงออกเพราะว่าเขามีมาตรฐานเกณฑ์อยู่ว่าข้าวที่ดีเป็นยังไงพอเอาออกปั๊บก็บอกว่าไม่มีปัญหา
อาใช่ ครับ อา ครับ อืม ครับ
อันนี้คำยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ส่วน ข้าวใครจะประมูลได้ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวต่อไป
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวมาดูเรื่องต่อไปกันบ้างนะครับ เรื่องนี้เนี่ยตอนรู้สึกว่าช่วงนี้นะ
อืม
จะเป็นคึกคักมาก
ครับ
เพราะว่าทั่วประเทศเนี่ยนะครับ มีการ รับสมัครสว
ชุดใหม่
ใช่แล้วครับ
ครับ
ชุดใหม่ของปี 2567 นี้นะครับ ผู้สมัครสวนะครับ ชุดใหม่นี้ของปี 2567 เนี่ยอะไรที่ทำได้บ้างและอะไรที่ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีแรกนะครับ สำหรับการแนะนำตัวของผู้สมัครสวนะครับ เอกสารแนะนำตัวเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน 2 หน้ากระดาษ A4 และสามารถที่จะแนะนำตัวผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ หมายถึงว่าสื่อโซเชียลต่างๆสามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ครับ ซึ่งก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีครับ โดยวิธีแรกเนี่ยจะเป็นการแนะนำตัวผ่านการแจกเอกสาร ก็คือขนาด
อืม
A4 ไม่เกิน 2 หน้ากระดาษที่บอกไปนะครับโดยระบุได้นะครับ เฉพาะข้อมูลส่วนตัว รูปถ่าย กลุ่มที่สมัคร หมายเลขของผู้สมัครครับ รวมถึงประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน และประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ซึ่งการแจกเอกสารเนี่ยก็ห้ามเอาไปวางไว้
อืม
หรือว่าห้ามเอาไปโปรยตามหน้าบ้านคน
อันนี้ผิด
อันนี้ผิดนะครับหรือว่าเอาไปติดประกาศในที่สาธารณะหรือว่าห้ามแจกเอกสารในสถานที่เลือกนะครับ
ครับ
หรือห้ามนำเอกสารเนี่ยเข้าไปในสถานที่เลือก ซึ่งถ้าหากว่าสวเนี่ยต้องการที่จะแจกเอกสารแนะนำตัวกันนะครับ ก็จะต้องทำภายนอกสถานที่เลือกก่อน
ครับ
ที่จะมีการเลือกตั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศต่อไป
คือต้องแจกคนต่อคนอย่างสมมติพี่จะให้มิ้นท์พี่เอามิ้นท์พี่จะไปวางเงี้ยอันเนี้ยผิดไม่ได้
ไม่ได้เลยหรือเอาไปแปะตาม ห้างตาม
อ่ะ
สถานที่สาธารณะเนี่ยไม่ได้
ครับผม
ครับ ส่วนวิธีที่2นะครับที่บอกไปก็คือสามารถที่จะแนะนำตัวผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ หมายความว่าสามารถที่จะแนะนำตัวผ่านช่องทางออนไลน์ หรือว่าแพลตฟอร์มใดๆก็ได้นะครับ แต่เนื้อหาเนี่ยในการแนะนำตัวทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องใช้ข้อความเหมือนวิธีแรกเลย
อ่า
ครับซึ่งข้อห้ามเนี่ยเกี่ยวกับการแนะนำตัวมีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องครับ
อืม
ส่วนข้อที่2ครับห้ามยินยอมให้ผู้สมัครอื่น รวมถึงสส สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือว่าผู้บริหารท้องถิ่น กรรมการบริหาร ผู้ดำรงตำแหน่งใดๆในพรรคการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ เข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้นครับข้อที่3ครับห้ามแนะนำตัวโดยจัดให้มีมหรสพงานรื่นเริง ก็คือเป็นเหมือนงานวัดงานกินเลี้ยงอะไรเงี้ยห้าม
ขึ้นเวทีอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับส่วนข้อที่4นะครับห้ามผู้ประกอบอาชีพสื่อสายบันเทิงนะครับใช้ความสามารถหรือว่าอาชีพของตัวเองเนี่ยเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัวครับ
ครับ
ข้อที่5ครับห้ามแจกเอกสารแนะนำตัวด้วยการวางการโปรยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับหรือว่าไปติดประกาศไว้ตามที่สาธารณะ
อืม ครับ
อันนี้ก็ห้ามนะครับ ส่วนข้อ5นะครับห้ามแนะนำตัวโดยใช้ถ้อยคำรุนแรง หรือว่าปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ครับ ข้อที่7ครับห้ามแนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ครับ ส่วนข้อสุดท้ายครับห้ามให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือว่านักข่าวหรือสื่อโฆษณาที่เผยแพร่ทางแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆเลยนะครับก็คือห้ามไปออกรายการ
ครับ
ห้ามทำคลิปต่างๆกับช่องต่างๆในออนไลน์อันนี้ก็ห้ามนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยพบเห็นการทุจริตหรือว่าเรื่องที่ต้องสงสัยนะครับว่าอาจจะทำการทุจริตเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งผ่านช่องทางหรือว่าร้องเรียนนะครับไปได้ที่
ครับ
สายด่วนกกต. 1444 หรือว่าสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
1567 หรือนะครับสามารถที่จะติดตามข้อมูลการเลือกสวเนี่ยได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับหรือว่าจะแจ้งเบาะแสต่างๆนะครับเกี่ยวกับการสมัครสวเนี่ยไปได้ที่แอปตาสับปะรดนั่นเองครับ
ครับก็เป็นการเลือกกันเองระหว่างผู้สมัครสวนะครับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้สมัครเนี่ยก็ไม่ได้เลือก
อืม ครับ อืม
ก็ทั้งหมด 20 กลุ่มอาชีพนะครับก็เลือกกันเองในกลุ่มอาชีพแล้วก็มีการจับฉลากเลือกไขว้กลุ่มกัน
ครับ
ก็ได้ตัวแทนระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศก็จะได้ 20 กลุ่มคนที่ได้คะแนนอันดับ 1 ถึงอันดับ 10 ของแต่ละกลุ่ม
ครับ
นะครับก็คือกลุ่มละ 10 คน 20 กลุ่ม 200 คนก็จะได้เป็นสวชุดใหม่
อืม อ่า
ส่วนลำดับต่อไปก็เป็นตัวสำรองตามขั้นตอนของกฎหมายก็น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมก็น่าจะเสด็จน้ำสำหรับสวชุดใหม่
ครับ ครับ อืม
200 ท่านนะครับ
ก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะ
ครับผมไปดูกันในเรื่องของโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ที่มีปัญหาเรื่องฟันนะครับก็ได้รับบริการฟรีซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ที่
อืม
72,000 คนตอนนี้ก็ทยอยให้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ภายใต้ความร่วมมือโดยกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยกรมการแพทย์หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำนักงานประกันสังคมและกรมบัญชีกลางนะครับเป็นการสืบสานโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการแก้ปัญหาให้กับผู้ที่สูญเสียฟันทั้งปากให้ได้รับฟันเทียมสำหรับคนไทยทุกสิทธิการรักษานะครับซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2548 ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เข้มแข็งนะครับซึ่งโครงการในปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ในการช่วยเหลือประชาชน 72,000 คนนะครับโดยให้บริการใส่ฟันเทียม ฝังรากฟันเทียมนะครับผู้ที่สนใจก็ไปติดต่อได้ที่สถานพยาบาลของรัฐในพื้นที่ของท่าน
อืม ครับ
และเดี๋ยวคุณหมอก็จะทำการตรวจวินิจฉัยและอาจจะต้องรอคิวก็ใครไปก่อนได้ก่อนเนาะอาจจะรอคิวแล้วเดี๋ยวหมอก็จะนัดและก็จะมาให้บริการทั้งฟันเทียมและรากฟันเทียมตามความเหมาะสมนะครับสนใจก็โทรศัพท์ไปสอบถามเบื้องต้นได้ที่เบอร์สายด่วนของสปสช.นะครับ1330ครับ
อืม ครับ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าน่าจะกำลังรอโครงการดีๆแบบนี้อยู่ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกันครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโครงการแพลตฟอร์มการชำระเงินกลางของประเทศไทยนะครับโดยการประชุมครม.ที่ผ่านมาเนี่ยทางครม.นะครับก็มีมติเห็นชอบให้ทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนครับเป็นผู้ดำเนินโครงการแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือเรียกว่า Payment Platform นั่นเองครับซึ่งก็มีกรอบงบประมาณของโครงการนี้นะครับรวมเงินทั้งสิ้น 95 ล้านบาทเลยทีเดียวครับและให้หน่วยงานของรัฐรวมถึงสถาบันการเงินร่วมมือกับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับในการสนับสนุนข้อมูลต่างๆครับและร่วมกำหนดแนวทางในการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระยะต่อไปด้วยครับ ซึ่งแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือว่าซูเปอร์แอปนี้นะครับก็จะถูกพัฒนาขึ้นเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินกลางของประเทศไทยครับที่จะสามารถรองรับการใช้งานของประชาชนและภาคธุรกิจครับผ่านการเชื่อมต่อให้กับผู้บริการทางการเงินครับทุกรายเลยครับที่เข้าร่วมโครงการโดยโครงการดังกล่าวนี้นะครับก็จะช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของประเทศไทยครับก็จะเป็นการช่วยลดต้นทุนของระบบเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยครับยกระดับศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับตลอดจนสร้างรากฐานที่สำคัญครับของการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในอนาคตต่อไปครับ ซึ่งถ้าหากว่า ดำเนินการมาแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินการของโครงการซูเปอร์แอปนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาในการดำเนินการช่วงแรกเนี่ยประมาณ160 วัน160 วันนี้นะครับก็ยังไม่รวมระยะเวลาในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่ง ระยะเวลาของการดำเนินโครงการนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งหลักๆเป็น3ช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงของเดือนกรกฎาถึงกันยา 2567 นี้นะครับก็จะเป็นระยะเวลาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างและประชุมเชิงปฏิบัติการครับส่วนช่วงที่2เนี่ยในช่วงของเดือนกรกฎาถึงธันวาคม 67 สิ้นปีนี้นะครับก็จะเป็นการดำเนินการพัฒนาและทดสอบระบบครับและช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็คือช่วงตุลา 67 นี้ครับจนถึงมีนา 68 ครับก็จะเป็นการให้บริการระบบและสนับสนุนการใช้งานแล้วครับ ถ้าเกิดว่า บริการนี้นะครับทำขึ้นมาแล้วเนี่ยประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ครับผม
บางคนก็มีข้อคำถามอันนี้มานะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลนะครับก็บอกด้วยนะครับว่าประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อน จากกรณีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุภัยพิบัติ น้ำท่วมไฟไหม้ต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากรัฐได้อย่างรวดเร็ว และตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นครับข้อที่2ครับประชาชนผู้ประกอบการก็สามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันธนาคาร หรือว่าแอปพลิเคชันทางการเงิน หรือว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้จากทุกรายการที่เข้าร่วมโครงการเลยนะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่3ครับผู้ประกอบการทางการเงินและกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมโยงบริการมายังแพลตฟอร์ม การชำระเงินกลางของประเทศไทยได้ครับ ส่วนข้อที่4ครับภาครัฐก็สามารถบริหารจัดการสิทธิสวัสดิการ และสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือและการเยียวยาในกรณีเร่งด่วนนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับการพัฒนาซูเปอร์แอปดังกล่าวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะรองรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นครับ แต่เป็นการพัฒนาเครื่องมือหลักในการจ่ายเงินจากรัฐบาลไปสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วครับ รวมไปถึงครับการพัฒนานโยบายทางการคลังของรัฐบาลดิจิทัลในอนาคตอีกด้วยครับ
ครับอันนี้สำคัญนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนเข้าไปลงทะเบียนไปยืนยันตัวตนในซูเปอร์แอปนี้ต่อไปเวลารัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือ
อ่า ครับ
จะเยียวยาอะไรยังไงก็ผ่านแอปนี้ตรง
ครับ
ก็จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นอันนี้ยอดเยี่ยมเลยสำหรับซูเปอร์แอปจากรัฐนะครับก็เดี๋ยวภายในปีนี้แหละก็น่าจะได้เริ่มใช้กันอย่างชัดเจนแล้วนะครับไปดูในเรื่องของ
อืม อ่า ครับ ใช่แล้วครับ
อากาศ
อืม
นะครับตอนนี้กรมอุตุประกาศชัดเจนแล้วประเทศไทยเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วในปี
ครับ
2567 ซึ่งก็จะยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับซึ่งกรมอุตุก็พยากรณ์คาดการณ์ปริมาณฝนปีนี้บอกว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภา
อืม
จนถึงช่วงเดือน มิถุนายนนะครับกลางเดือนเนี่ยฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
และต่อเนื่องแต่ว่าช่วงกลางเดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนกรกฎาเนี่ยฝนจะลดลง นะครับและจะไปมากอีกทีก็คือช่วงเดือนสิงหาและกันยาอันนี้เนี่ยฝนจะตกชุกหนาแน่นเลย
ครับ
เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่นะครับและก็คาดค่าฤดูฝนปีนี้พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจำนวน 1-2 ลูกนะครับก็น่าจะเกิดหนักๆในช่วงของภาคอีสานและภาคเหนือช่วงเดือนสิงหาและกันยาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยสรุปก็คือช่วงเดือนสิงหาและกันยาเนี่ย
ครับ อืม
ฝนจะเยอะและก็อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนเติมเต็มมาด้วยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับและตอนนี้ก็เรียกว่า เข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้ครับ
ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นการจัดการบัญชีม้านะหรือว่าเป็นบัญชีที่ผิดกฎหมายครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยก็เขาเรียกว่าใช้ยาแรงในการสกัดกั้นเลยครับ โดยทางกสทช.นะครับก็พบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีบัญชีม้าราวกว่า 1 ล้านบัญชีครับ จากบัญชีธนาคารในประเทศไทยทั้งหมด 130 ล้านบัญชีเนี่ยก็คิดเป็นตัวเลขเดือนละกว่า 20,000 บัญชีเลย
โอ้โห
สำหรับบัญชีม้านะ
ครับผม
ครับและเตรียมออกมาตรการตรวจคัดกรองเบอร์มือถือครับที่ผูกไว้กับบัญชีโมบายแบงกิ้งอีก 106 ล้านบัญชีครับซึ่งบัญชีของผู้ที่ผูกโมบายแบงกิ้งหมายถึงว่าเบอร์มือถือกับหมายเลขบัญชีเนี่ยก็จะต้องตรงกันด้วยนะครับโดยจะทำการเริ่มตรวจในวันที่
ครับ
27 พฤษภาคม 2567 นี้นั่นเองครับโดยทางด้านของพลตำรวจเอก ณัฐธร เพราะสุนทรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ด้านกฎหมายนะครับและประธานอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมาย ความผิดทางเทคโนโลยีนะครับก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยทางกสทช.ครับก็ได้เตรียมตั้งทีมนะครับร่วมกับทางปปง.และธนาคารด้วยนะครับรวมถึงผู้ที่ให้บริการทางด้านมือถือนะครับจัดระเบียบเบอร์มือถือแปลกปลอมครับหรือว่าเบอร์มือถือที่ต้องสงสัยที่ชื่อผู้ถือครองเนี่ยไม่ตรงกับชื่อเจ้าของโมบายแบงกิ้งนั่นเองครับเพื่อทำการสกัดกั้นซิมผีรวมถึงบัญชีม้าในระบบการโอนเงินออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนหลักๆด้วยกัน 3 ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกเนี่ยทางธนาคารก็จะเป็นผู้รวบรวมบัญชีแล้วก็จะทำ เป็นการรวบรวมบัญชีนะครับพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ทำการผูกไว้กับบัญชีธนาคารเนี่ยส่งข้อมูลต่างๆให้กับทางปปง.ครับเมื่อทางปปง.ครับได้รับข้อมูลจากธนาคารแล้วก็จะทำการเปิดช่องทางการสื่อสารให้กับทางกสทช.ต่อไปและจากนั้นนะครับทางกสทช.เนี่ยก็จะรับข้อมูลจากทางปปง.นะครับนำเบอร์มือถือต่างๆมาแยกเครือข่ายของผู้ที่ให้บริการนะครับเพื่อส่งต่อไปยังผู้ที่ให้บริการเครือข่ายตรวจหารายชื่อของผู้ที่ครอบครองเบอร์มือถือนะครับแล้วก็เอานำมาเปรียบเทียบกับบัญชีว่าตรงกันหรือไม่
อืม คือสรุปว่าต่อไปเนี้ยเวลาเราไปเปิดซิมโทรศัพท์เนี่ยเราต้องลงทะเบียนชื่อเราถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราไปผูกบัญชีธนาคารเนี่ย
อืม
ชื่อมันต้องเป็นชื่อเดียวกันเพราะว่าที่ผ่านมาพบว่ามันมีชื่อที่ไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
อันนี้แหละมันเป็นช่องว่างของบัญชีม้าซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า1ล้านบัญชีก็ต้องเร่งปราบปรามและเร่งสกัดนะครับก็เดี๋ยวเขาอาจจะมีการตรวจสอบละเอียดนิดนึง
อืม ครับ
เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัญชีธนาคารเพื่อให้ตรงกันป้องกันบัญชีม้าก็ฝากกันไว้นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ